สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานั่งส่องแบงค์และพูดคุยกันเรื่องธนบัตรแบบที่ สิบสาม ชนิดราคา ห้าสิบ บาทกันนะคะ ธนบัตรแบบที่ สิบสาม ชนิดราคา ห้าสิบ บาท แบงค์ ห้าสิบ แบบแรกของไทยเลยนะคะ ทุกท่านอาจเคยสะสมอาจจะมีเก็บไว้ในกระเป๋า แล้วก็มีเก็บไว้ในอัลบั้ม แต่เรามาแยกการสะสมให้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยทราบว่าธนบัตรแบบที่ สิบสาม ชนิดราคา ห้าสิบ บาท มีสองรุ่นนะคะ รุ่นแรกค่ะ เป็นแบบสีตก ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นณขณะนี้นะคะ จะทราบว่าแบบแรกอะค่ะ สีจะซีดออกไปทางสีฟ้า ส่วนรุ่นสองก็คือแบบเดียวกันนะคะ เป็นรุ่นสองก็จะเป็นสีเข้ม รุ่นนี้ก็คือรุ่นสีตก ก็คือสีซีด รุ่นนี้คือรุ่นปกติ สีเข้ม จากการผลิตครั้งแรกอาจจะแม่พิมพ์สีจะไม่ชัดเจน จึงมีแบบนี้ออกมาใช้หมุนเวียน แต่ไม่ใช่เป็นธนบัตรปลอม เป็นธนบัตรชนิดราคา ห้าสิบ บาท รุ่นหนึ่ง ของแบบที่ สิบสาม นะคะ แบบนี้คือรุ่นสอง แล้วก็มีการผลิตเพิ่มเติมตลอดมา แต่แบบนี้จะผลิตได้น้อย เพราะฉะนั้นแบบนี้รุ่นสีตกหรือว่าสีซีดนี้จะหายากกว่านะคะ นอกจากว่ามีรุ่นสีตก รุ่นสีปกติหรือสีเข้ม เรายังมีธนบัตรที่ระลึกสมเด็จย่า ที่ระลึกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระชนมายุครบ เก้าสิบ พรรษา บนธนบัตรชนิดราคา ห้าสิบ บาทแบบที่ สิบสาม นะคะ ถ้าคนขายเขารู้เขาจะเพิ่มราคาธนบัตรนี้เป็นเท่าตัวเลย ถือว่าเป็นธนบัตรที่ระลึกที่หายาก การผลิตธนบัตรที่ระลึกจะมีหมวดในการผลิตน้อยกว่าธนบัตรที่เป็นแบบหมุนเวียนแบบนี้นะคะ อันนี้จะมีหมวด B C D E อะไรเยอะแยะเลย แต่แบบที่ระลึกเนี่ยที่เคยพบเห็นจะมีหมวด E และหมวด F เท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นลายเซ็น ลายเซ็นของที่ระลึกก็จะง่ายหน่อยก็คือเป็นที่ระลึกที่ออกมาครั้งเดียวก็จะมีลายเซ็นเดียว ส่วน ห้าสิบ รุ่นหนึ่งที่เป็นสีตกก็จะมีลายเซ็นเดียว เพราะว่าผลิตออกมาครั้งเดียวแล้วก็เปลี่ยนเป็น ธนบัตร แบบสีเข้มนี้ รุ่นนี้ก็จะมีหลายลายเซ็นประมาณแปดลายเซ็นก็ ตอนนี้ดิฉันก็ยังเก็บ หาได้ยังไม่ครบเลย ถ้าใครได้ครบนี่ก็ถือว่าแบบเจ๋งอะค่ะ เพราะว่าบางแปด แปด แปดลายเซ็นนี่ก็เยอะแล้วนะคะ เพราะว่าบางธนบัตรบางรุ่นนี่มีมากกว่าแปดลายเซ็นประมาณสิบลายเซ็นหรือสิบสองลายเซ็นในช่วงเวลาที่มีการผลิตเยอะในช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงผู้นำเยอะลายเซ็นก็เยอะมาก นักสะสมลายเซ็นก็คงจะแบบปวดหัวมากเลย วันนี้ก็คลิปนี้ก็มาให้ท่านได้รับชมธนบัตรแบบที่สิบสามแบบเต็มๆชนิดราคาห้าสิบบาทซึ่งมีรุ่นหนึ่งสีตกรุ่นสองสีเข้มและก็เป็นรุ่นที่มีจำนวนมาก และรุ่นที่หายากที่สุดคือธนบัตรที่ระลึก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จย่า พระชนมายุครบเก้าสิบพรรษา ลายน้ำของธนบัตรจะเป็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่าน ส่วนลายน้ำของ ทั่วไปก็จะเป็นลายน้ำของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ทั้งทั้งรุ่นสองและรุ่นหนึ่งที่เป็นสีตกนะคะลายน้ำจะเป็นอย่างนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันเรื่องธนบัตร แบบที่สิบสามชนิดราคาห้าสิบบาทให้ท่านได้รับทราบอย่างเต็มๆเลยนะคะ ใครมีใครเก็บ ใครหาได้ใครมีเยอะออกมาส่องกันนะคะ แล้วก็มีอะไรแปลกๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้มาให้ท่านได้รับชมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีค่ะ